ก่อนเราไปที่สนามเพื่อนอัยการนะครับซอยมิตรทีน รามคำแหง นะครับตรงนั้นก็เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลเหมือนกันนะครับ ทีแรกเนี่ยก็จะจัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นการฉลองด้วยนะครับในส่วนของศูนย์ฝึกตรงนี้นะครับก็ไม่ได้จัดนะครับมีมาตรการป้องกันและควบคุมนะครับดังนั้นเราจึงได้นั่งพูดคุยกับทางด้านประธานสโมสรเพื่อนอัยการนะครับนั่นก็คือ อัยการบวรนะครับประเด็นมากมายนะครับคนคนนี้นะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลถาวรฟาร์มเป็นอดีตนักฟุตบอลเขตสี่นะครับ จังหวัดมหาสารคามครับไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดครับ วันนี้ไปทำบุญมาพี่
ไปวัดหลวงพ่อปานที่คลองด่านมาครับ
เหตุผลที่ไปวันนี้เพราะ
ก็ก็วันเกิดอยากจะทำบุญ ผมแล้วก็เลือกที่นั่นก็เพราะว่าทำงานที่ปากน้ำผมก็เลยเลือก
มันใกล้กว่า
อ่ามันใกล้มีแรงศรัทธาอยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าอยู่ปากน้ำมาห้าปีครับผม
อืม
ก็ถึงได้เลือกไปที่นั่นครับ
ก็มีบรรดาพวกพ้องน้องพี่ก็ทยอยมาอวยพรกัน
ครับผม
อวยพรเสร็จปุ๊บก็กลับ
ครับ
นะครับเว้นระยะห่างทางสังคม
เว้นระยะห่างครับผม
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับผม
อ่ะทีนี้หลายๆคนอยากจะรู้เป็นนักฟุตบอลเยาวชนเนี่ยพี่เริ่มสตาร์ทจากตรงไหน
โอ้ผมเล่นฟุตบอลตั้งแต่ประถมเลย
อืม
เด็กชายบวรเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ยบังเอิญว่า มีท่านอาจารย์ชื่อเหมือนกันอาจารย์บวรอันทกัมพู นะครับซึ่งเป็นพ่อของ
อันทะคำภู
ครับ
พ่อของ
ของเสเหนียว
อ่า
ครับวัชรกรอันทกัมพู
อ่า
ครับผมก็ประสิทธิ์ประสาทวิชา นะครับ ตั้งแต่ที่ประถมเลย
เออ
แล้วก็สมัยก่อนนี่ก็ประเภทจรวดทางเรียบครับถ้าบอลตัวเล็กไม่มีความเร็วมาทดแทนเนี่ย เสร็จตัวใหญ่แน่
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้น โค้ชคนไหนเขาก็จะสอนเหมือนกัน เส้นทางของผมไม่ได้ไปไกลมากนักเนื่องจากว่าพอจบมัธยมต้นเนี่ย ผมไม่ได้ไปต่อสายสามัญ
อืม
ซึ่งไปต่อสายสามัญมันจะเป็นโรงเรียนกีฬาระดับจังหวัดต่างจังหวัดนี้ขึ้นสูงสุดก็คือเล่นจังหวัด
โอ้เหรอฮะ
เล่นจังหวัดมาตาคามมาตาคามจะอยู่เขตสี่
อ่าเขตสี่
จะเป็นตัวแทนจังหวัดก็ถือโอกาสได้รับเกียรติจากครูบาอาจารย์นั้น รุ่นพี่ๆผลักดันให้ขึ้นเล่นจังหวัดก็ถือเป็นเกียรติประวัติทุกวันนี้
เล่นฟุตบอลเขตตัวแทนจังหวัด
ว่า ครับผม ครับผม
ตอนนั้นมีฟุตบอลพวกยามาฮ่ายัง
ครับผมโค้กครับยามาฮ่าเขตการศึกษาเนาะสมัยก่อนมันจะเป็นรุ่นเก่าๆ
โค้กครับด้วยเหรอ อืม
พอสิ้นสุดที่เป็นตัวแทนจังหวัดไปภูพานโอ้ถ้วยภูพานดังมากภาคอีสานถ้วยภูพานใครได้เล่นถ้วยภูพานเนี่ย
อ่าอ่า
สุดยอดที่สุดของของนักเตะในภาคอีสาน
สุดยอดแล้ว อ่า
ครับตอนนั้นเป็นตัวแทนมหาสารคามไปคัดที่นครพนม
อืม
ภูพานเขาจะแบ่งเป็นโซน ไปคัดเอาหนึ่งสองซะก่อน
ตอนแรกตอนแรกแบ่งเป็นโซนก่อน
ครับอ่าครับผมแต่ก่อนกำจัด
อืม
มีนักเตะเฉพาะที่อยู่ในจังหวัดสมัยเด็กๆบอลภูพานเนี่ย ผมเห็นรุ่นพี่ๆเนี่ยทีมมหาสารคามเนี่ยได้แชมป์เนี่ย นะครับหรือว่าเขตจังหวัดอื่นอุดรขอนแก่นอะไรก็แล้วแต่ได้แชมป์เนี่ยจะไปรับถ้วยจากพระองค์ท่าน
โอ้โห
สมเด็จพระราชินี
โอ
เพราะท่านแปรพระราชฐานที่ภูพาน
้ อ่า
ราชนิเวศ
สกลนคร
อ่าแล้วเขาจะไปพูดง่ายๆคือไปฤดูหนาว
อืม
พฤศจิกาธันวาก็เลยจะเป็นฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ของภาคอีสานคือภูพาน
อืม
โครงการกีฬาช้างเผือกของราชภัฏแต่ก่อนเป็นวิไลครู
อืม
พอคัดวิไลครูติดก็ยังไม่ได้เรียนไปคัดเป็นนักเตะของสโมสรฟุตบอลถาวรฟาร์มสมัยนั้นโอ้โหวิทูลกิจมงคลศักดิ์
อืม
ณดำนาทีทองสุขแก้วเกรียงไกรเพชรกูล
นี่เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่อดุลจุลบุตรช่วงนั้นถาวรฟาร์มบอลต่างจังหวัดบอลภูธรกินยาก
เออ เยอะ
กินยากผมก็เลยตัดสินใจ ไปกับเพื่อน
ไปคัดนะ
ไปคัด
เออ
พอไปคัดติดก็เลยสละโควต้าที่วิไลครูหรือราชภัฏ
เออ
ไม่ได้เรียนก็เลยไปเรียนที่นครสวรรค์
ไปนู่นเลย
ไปโน่นเลยไปอยู่ปีสองปีที่นครสวรรค์ก็ไปเป็นถ้วยเล็ก
อืม อืม
อ่าแต่ก่อนมันจะมีถ้วยกอขอคองอ
ครับ
อ่าครับ มันจะมีถ้วยเล็กนั่นแหละครับก็เลยไปเล่นอยู่รุ่นเดียวกับสนอโลกสว่าง
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวรุ่นเดียวกันที่ไปไกลที่สุดคือสนอโลกสว่าง
สนอโล่งสว่าง
ครับไอ้รถถังปากน้ำโพเนี่ย buddy กันเลย
<laughs>
<laughs> buddy กันเลยครับเออรถถังปากน้ำโพแต่ยังขึ้นรถเดินทางไปนครสวรรค์ถาวรฟาร์มอยู่ปีหนึ่ง
อ่า
เริ่มเหนื่อยเริ่มล้า ไม่ไหว
อืม
ก็เลยตัดสินใจ ออกจากถาวรฟาร์มมาเลย ครับแล้วก็
มาเรียนราม
มาเรียนราม
อืม
ครับก็มาเล่นบอลที่มอรามคำแหง พอถึงเวลาเขาคัดตัวก็ไปคัด อ่าสุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อ่าดับเพลิงสมัยก่อนเป็นถ้วยงอถ้วยคอ
อืมอืม
มันเยอะ
ตัวละทัน
อ่าถ้วยพระราชทานประเภทงอประเภทคอบังเอิญไปคัดติดของปตท
ปตท
เนี่ยครับปตทนักเตะถ้วยคอปตท
เออ
รุ่นพี่ป๊อกสุรพลบุญญานุวัฒน์ทำ
เออพี่ป๊อก
อ่าพี่ป๊อกทำเป็นโค้ชครับผมก็มีโอกาสไปคัด จากคนเป็นร้อยสองร้อยมาทั่วทุกสารทิศ
เออ
ก็ติดได้เล่นถ้วยคอปตท
ใครได้เล่นถ้วยพระทานถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ โอ้โห ครับผมก็ยังมีบัตรมีอะไรประจำตัวทุกวันเนี่ย
อ่าถ้วยงอถ้วยคอถ้วยขอถ้วยคอเนี่ยถือ
ใช่ก็เป็นเป็นความทรงจำเล่นถ้วยพระราชทานอยู่ สามสี่ ปีอยู่ทั้งรามมั่งทั้งปตทมั่ง
คือรามนี่ก็เล่นเป็นตัวแทนของมอราม
ครับผมครับผมทีนี้มาสักพักหนึ่ง เรียนรามนี่ไปก็ได้ไม่เข้าก็ได้อ่านหนังสืออยู่บ้านเล่นบอลไป หน่วยกิตมันไม่กระเตื้อง
อืม
แล้วกฎหมายรามนิติรามทุกคนยอมรับอยู่แล้ว
อืม
มันมันไม่ถ้าไม่แกร่งจริงมันไปไม่ได้
อืม
เริ่มมาเอาจริงเอาจังปีสามหกสามเจ็ดเริ่มเริ่ม drop แล้ว เริ่มวางแล้วเริ่มวางสตาร์ทแล้ว
อืม
เริ่มมือเนี่ย ถือหนังสือ พอสอบได้ตั๋วอบรมสอบได้ตั๋วได้ตั๋วทนายความทำงานทนายอยู่สิบ สิบเอ็ดปี
โอ้โห
พอสมควรครับประสบการณ์ด้านกฎหมาย ทำระหว่าง
ในช่วงที่เป็นทนายเราเราเล่นบอลด้วยไหม
ช่วงที่เป็นทนายนี้เล่นเล่นรายการจริงจังที่สุดก็คือเป็นรายการฟุตบอลทนายความของพี่วิเชียร
หรือว่า เออ
อ่าตอนนั้นเล่นให้ผมมีโอกาสได้ไปเล่นให้ทนายความภาคเก้า อิ่มเรื่องการว่าความเรื่องการเดินสายไปต่างจังหวัดเหนื่อย เพื่อนอ่านหนังสือในอ่านสอบอัยการศาลตัวเองยังต้อง เดินทางอยู่ไปว่าความต่างจังหวัดมันเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง เหนื่อยตามอายุ
อืม
ตัดสินใจลงเรียนเน
อืม
ครับคนที่จะไปสอบผู้พิพากษาอัยการได้ ต้องจบ
อืม
เนติบัณฑิตซะก่อน ก็เลยไปเรียนเน ครับพอเรียนเนเสร็จก็ถูไถถูไถไปมา จบ อ้าวพอจบแล้วทีนี้ เกิดแรงบันดาลใจแล้วทนายฉันก็ว่าความมาสิบปีแล้วเหนื่อย
อืม
ตั้งใจอ่านหนังสือสอบศาลสอบอัยการ ตอนนั้น ปิดเลย เพื่อนฝูงเลิกติดต่อเลิกน่นเลิกนี่ ตั้งใจอ่านหนังสือคดีต่างจังหวัดก็เริ่มไม่รับเนื่องจากว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
อืม
ครับต้องทิ้งต้องทิ้งคดีใหญ่คดีที่มี เงินพูดง่ายๆ
อืม
ก็มารับจ็อบคดีเล็กๆคดีหย่าคดีมรดกง่ายๆพอได้มี ทุนในการอ่านหนังสือ ก็สู้บากบั่นเรากับปีแรกไม่ได้ปีสองไม่ได้ทั้งศาลทั้งอัยการปีสามก็ถึงจังหวะ
อืม
ความรู้มันบ่มแล้ว ครับมันถึงจังหวะพอดีโชควาสนามา
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของอัยการบวรทุกวันนี้ครับผม
อืม เหตุผลใดถึงมีสนามฟุตบอลที่นี่
เป็นความใฝ่ฝัน ครับเป็นความใฝ่ฝันตอนเป็นทนายก็ไปเห็นพี่วิเชียรชุบไทยสงฆ์
อ๋อ
มีสนามมีสนามมีทีม เออก็เกิดไฟเว้ยสักวันหนึ่งเราก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้ว เออหาที่หาทางเช่าที่เช่าทางทำสนามฟุตบอล เพื่อให้ ชมรมฟุตบอลอาวุโส เพื่อนอัยการที่ผมทำอยู่ให้มีที่ เป็นที่หลัก
อืม
ไม่จำไม่ได้ไม่ต้องไปล่อนไปที่โน่นที่นี่
อืมอืม
ก็เลยมาเจอที่นี่ ครับก็เลยได้เข้ามาทำพอเข้ามาทำเสร็จโอ้ก็มีความสุข
อืม
แล้ว คิดอีกช็อตหนึ่งต่อไปทำยังไง ถึงจะใช้ตรงนี้เนี่ย ให้เป็นประโยชน์กับเยาวชน กับชุมชน
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยเกิดเป็นที่มาของเพื่อนอัยการเนี่ยอะคาเดมี่เป็นนโยบายของผมเลยจะต้องฟุตบอลหาเพื่อน
อืม
จะต้องมีฟุตบอลหาพวก เดือนหนึ่งเพื่อนอัยการตั้งเป้าต้องไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างจังหวัด หนึ่งครั้ง ไปไกลที่สุดคือภูเก็ต
โอ้โห
ยกทีมไปเลยรถตู้สองคันกระบี่เข้าไปครับ
ไปเลย อืม
ไปกันเป็นยี่สิบกว่าคน
ทุกๆปีก็จะมีบรรดาพวกพ้องมาอวยพรกัน
ครับผม
นะครับปีที่ผ่านมาอยู่นู่นเลยโคราช
ครับผม ครับไปจัดที่สนามกีเรนวัลเล่
เขาใหญ่
เขาใหญ่
อ่า
ครับสี่ทีมร้อย วี พี ร้อยเอ็ด วี พี มหาสารคาม วี พี ปากช่อง
ครับ
ขับเพื่อนอัยการมากันเต็มครับเป็นอ่าครบรอบวันเกิด อัยการบวรเองก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ ทำได้ในเท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่า บางทีถูกจำกัดด้วยด้วยคำว่าเป็นข้าราชการเป็นอัยการอยู่
อืม
ครับผมครั้นจะไปหาสปอนเซอร์ไปนั่นไปนี่มันก็คงจะลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็คงจะมาจากกระเป๋าตัวเอง
ใช้ทุนตัวเอง
ใช้ทุนตัวเองแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่
อืม
ส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับในการไปต่างจังหวัดไปอะไรเพราะฉะนั้นก็คงจะคงอยู่ นะครับให้เพื่อนอัยการคงอยู่ล่าสุดก็สิบปี ครับผมครบรอบสิบปีไปจัดที่สนามกีเลน
อืม ครับ
ก็คงจะอยู่คู่กับฟุตบอลอาวุโส ครับบอลการกุศลครับยินดีนะครับถ้าทางทีมงานไหนนะครับ ต้องการอยากให้ไปทำการกุศล
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหนึ่งบุคคลนะครับที่เราติดตามเรื่องราวของพี่บวรนะครับแน่นอนครับฟุตบอลทำให้พี่เขานะฮะมีพวกมีพ้องและก็ยังเอื้อไปถึงเยาวชนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรดาพวกพ้องน้องพี่นะครับแล้วก็รวมไปถึงเยาวชนครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บวรครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับขอบสนามที่นั่งพูดคุยกับทางด้านอัยการบวรนะครับถึง การต่อสู้ในเส้นทางของฟุตบอลนะครับนี่เป็นเพื่อนรักของสนอโล่งสว่างเลยนะครับในเบรกหน้านะครับเราจะมาติดตามในกลุ่มทีมงานของเพื่อนอัยการนะครับและก็น้องๆเด็กๆที่มาฝึกฟุตบอลวันนี้นะครับช่วงหน้ากลับมาครับพักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวิน
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลัง